มาแนะนำเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆถามมาว่าเวลาต้มเนื้อเนี่ยคุณเต๋าใช้เวลากี่ชั่วโมง ต้มแล้วค่อยๆเอาขึ้นมาหั่นนะครับเวลาเราต้มอ่ะใช้เวลาประมาณ ประมาณหนึ่งชั่วโมงก็พอแล้วเพื่อนๆแล้วก็ค่อยเอาขึ้นมาหั่น ตัวเนี้ยต้มเสร็จปุ๊บเนี่ย มันเนื้อมันจะตึงมันจะทำให้เราหั่นหั่นง่ายนะผมจะทำให้ดูครับเนี่ยเวลาต้มเสร็จปุ๊บเนี่ยลองเอาตะเกียบทิ่มดูนะครับแบบนี้นะครับตะเกียบทิ่มเข้าไปดู ตอนนี้มันมันร้อนอยู่นะครับ ครับตะเกียบทิ่มไปอย่างเงี้ยนะครับ ครับตะเกียบทิ่มเข้าไปได้แล้วเนี่ยประมาณขนาดเนี้ย นะครับตะเกียบทิ่มทะลุแล้วเนี่ยครับเนี่ย ถือว่าโอเคแล้วเอาขึ้นมาหั่นได้เลย ครับ พอเนื้อมันตึงแล้วมันทำการหั่นง่ายครับเพื่อนๆลองดูเนี่ยตะเกียบทิ่มเข้าไปลักษณะแบบนี้ได้ เนี่ยครับเพื่อนๆพอเวลาเนื้อมันตึงเนี่ยมันจะทำการหั่นหั่นได้ง่าย ครับต้มใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงหนึ่งก็เอาขึ้นมาหั่นดูนะเพื่อนๆนะ แนะนำเพื่อนๆครับอยากจะรู้ว่าวิธีการตุ๋นให้มันอร่อยให้มัน ให้มันถึงเนื้อถึงพริกถึงขิงอ่ะลูกค้าติดใจทำยังไงมาดูครับเนี่ย พอเนื้อมันตึงมันจะทำการหั่นง่ายครับตัวนี้จะเป็นเนื้อสามชั้น มันจะทำให้น้ำซุปอร่อยตัวนี้ครับเนื้อสามชั้นจะทำให้น้ำซุปเนี่ยอร่อยครับเนี่ยลักษณะแบบนี้ครับเนื้อตัวเนี้ย มันจะทำให้น้ำซุปอร่อยเวลาเราหั่นแล้วมันจะมีมันจะมี ความหวาน ของน้ำซุปในเนื้อเนี่ยมันจะแตกออกมานะครับเพื่อนๆลองดูนะเนี่ยครับลักษณะแบบเนี้ยครับ แนะนำนะถ้าจะทำเป็นเนื้อตุ๋น แนะนำเป็นเนื้อสามชั้นลักษณะแบบเนี้ย พอมัน พอมันหั่นเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีความเขาเรียกว่าอะไรเลยเพื่อนๆน้ำจะแตกออกมาลักษณะแบบเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยมันถึงทำน้ำซุปให้น้ำซุปอร่อย ครับลองทำดูนะเพื่อนๆนะพอหั่นเสร็จเนี่ยหั่นลักษณะเป็นชิ้นๆแบบเนี้ย เราก็จะเอาไปตุ๋นอีกทีนึง ครับพอตุ๋นเสร็จนะเพื่อนๆผมแนะนำให้เอาเนื้อเนี่ยไปแช่ตู้เย็นไว้ นะครับใส่หม้อไว้แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ให้มันแข็งแบบนี้เลยครับแล้วทีนี้เราก็จะมาอุ่นเบาๆเหมือนที่ผมเคยแนะนำนั่นแหละครับว่าเวลาอุ่นเสร็จปุ๊บเนี่ยใช้แก๊สเบาๆแล้วทีนี้มันก็จะละลายคือเนื้อตัวเนี้ยมันเปื่อยแล้วครับมันเปื่อยมันนุ่มแล้วพร้อมที่จะขายมันจะทำให้เนื้อเนี่ยอร่อยจริงๆผมบอกเลยว่าอร่อยเหมือนที่ร้านเราขายนะครับใส่หม้อแช่ไว้ สวัสดีครับเพื่อนๆครับมีคลิปดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนะครับลองทำดูนะครับเอาเนื้อสามชั้นตุ๋น พอต้มได้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งเอาขึ้นมาหั่นพอเนื้อมันตึงเนี่ยมันจะหั่นง่ายครับประมาณสักชั่วโมงหนึ่งหรือสี่สิบห้านาทีก็หั่นได้แล้วเพื่อนๆเอาตะเกียบลองทิ่มทิ่มดูนะพอตะเกียบทิ่มเข้าเนี่ยก็พอแล้วครับต้มเสร็จปุ๊บ เอาเหล็กเกี่ยวขึ้นมาเพราะเนื้อสามชั้นมันชิ้นใหญ่แล้วก็มาหั่นหั่นหั่นเป็นชิ้นๆแล้วไปตุ๋นอีกทีหนึ่ง ตุ๋นจนกว่ามันจะนุ่มนะครับตุ๋นก็ใช้เวลามาสักสามชั่วโมงได้นะประมาณนี้ครับสามถึงสี่ชั่วโมงได้ไฟ อ่อนๆไปเรื่อยๆเดือดแก๊สมันเดือดแล้วทีนี้ความหวานความหอมมันก็จะขับเคี่ยวออกมา แล้วทีนี้พอเสร็จปุ๊บเราตักเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนแช่ช่องฟิตเลย แล้วทิ้งไว้นะครับพรุ่งนี้เช้าเรามาขายของเราตอนนั้นมาอุ่น แล้วเวลาทำอย่างนี้เป็นวัฏจักรทำอย่างนี้แล้วก็พรุ่งนี้เช้าเราสั่งเนื้อมาใหม่ก็ต้มแล้วก็มาหั่นใหม่ตัวนี้เราเอาไปขายตัวที่เราเอาแช่ตู้เย็นไว้ไปขายแนะนำเพื่อนๆครับมีคลิปดีๆตัวนี้อร่อยจริงผมทำแล้วขายดีเลยอยากจะแนะนำเพื่อนๆครับครับลองดูนะเพื่อนๆสนใจซอสเวลาผมทำคลิปเราสนใจซอสสนใจสนใจสนใจทักมาในเพจเต๋าแตกซิกครับ ตัวขวดทดลองมีอยู่สองไซส์นะครับนี่นะครับตัวนี้ไซส์แปดสิบบาท ตัวนี้ไซส์สามร้อยบาทเครื่องเทศซองห้าสิบบาทห้าสิบบาทสามารถทำน้ำได้ยี่สิบลิตรถ้าซื้อซองนี้ไปกับขวดนี้ควรแบ่งนะครับเพื่อนๆลองลองแบ่งลองทำดูครับก่อนจะทำร้านลองทำดูก่อน ก่อนจะเปิดร้านลองเอาของผมไปลองดูทดลองดูผมทำแล้วผมขายดีเลยจะแนะนำทุกอย่างมีต้นทุนหมด เราไปเรียนกับอาจารย์ท่านอื่นมาแน่นอนเราก็ต้องซื้อเหมือนกันซื้อวัตถุดิบเหมือนกันไม่ว่าจะซื้อเครื่องเทศไม่ว่าจะซื้อซอสต้องซื้อหมดครับทุกอย่างต้องซื้อหมดครับลองทำดูนะครับเพื่อนๆมีคลิปดีๆอยากแนะนำเพื่อนๆลองทำดูทุกอย่างมีต้นทุนทำแล้วไม่มีกำไรอย่าไปทำ ครับแล้วคนที่ทำอยู่ไม่มีกำไรก็ลองดูลองพลิกลองตะแคงหาดูเพราะเราได้เริ่มต้นแล้วครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกร้านนะครับครับโอเคครับมีคลิปดีๆอยากแนะนำแนะนำเพื่อนๆที่ขายก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันสวัสดีครับบ๊ายบาย
อันนี้ขายเรียบร้อยแล้วใช่ป่ะ